คลิปนี้มาชมการปลูกผักบุ้งในตะกร้ากันครับ ปลูกครั้งเดียวน้ำก็ไม่ต้องรดไปชมกันเลยครับ คลิปนี้เราจะปลูกโดยไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ปลูกแบบนี้นะครับประมาณ ยี่สิบ วันก็ตัดทานได้แล้วครับ ใครชอบทานผักบุ้งบ้างครับ อยู่หอก็ปลูกได้นะครับ ไปชมวิธีการปลูกกันเลยครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยครับเพื่อนๆ เอาขุยมะพร้าวใส่ตะกร้าครับ ผมใช้ขุยมะพร้าวแทนดินนะครับ ใส่ให้เต็มตะกร้าเลยครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ นำเม็ดผักบุ้งมาโรยไว้ในตะกร้านะครับเพื่อนๆ จากนั้นก็นำขุยมะพร้าวนะครับ มาโรยบางๆทับไว้นะครับ โรยไม่ต้องหนาไปนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผักบุ้งมันแทงยอดไม่ไหวครับ นี่แค่นี้ประมาณนี้ครับ ง่ายๆ จากนั้นนะครับเพื่อนๆให้น้ำเยอะๆเลยนะครับ ให้แบบว่าให้เปียกฉ่ำไปเลยนะครับ ใส่น้ำลงไปในกล่องโฟมนะครับเพื่อนๆ คุณผู้ชมครับน้ำนะครับ ใส่ให้ประมาณนี้ครับ ให้มันให้มัน อยู่ในตะกร้าประมาณนี้นะครับ ก็วางไปเลย แค่นี้เองครับ ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆครับประมาณสิบห้าวันนะครับ เราก็จะได้ผักบุ้งไซส์ประมาณนี้นะครับ นี่ รากเยอะมากๆเลยนะครับ อืม รากสวยมาก ทั้งนี้นะครับเพื่อนๆผมจะปลูกแบบไม่ให้ปุ๋ยเลย ให้น้ำอย่างเดียวนะครับ ผมถ่ายน้ำประมาณห้าวันถ่ายน้ำหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่า น้ำเนี่ยมันเน่าง่ายนิดนึงเดี๋ยวลองเช็คตะกร้าอื่นบ้างนะครับ ดูซิว่ารากเนี่ยมันลงไปกินน้ำดีหรือเปล่า เป็นยังไงบ้าง ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันก็จะเก็บได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้มันประมาณสิบห้าวัน มันก็จะได้ไซส์ประมาณนี้ครับ ปลูกง่ายมากนะครับเพื่อนๆ เอาไปลองทำตามกันดูนะครับ เผื่อไม่อยู่บ้านหลายๆวันเนี่ยก็ไม่ต้องรดน้ำนะครับ เพื่อนๆคนไหนชอบทานผักบุ้งบ้างครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ชอบเอาไปทำเมนูอะไรกันครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเพื่อนๆ และจะไม่พลาดคลิปวิดีโอในด้านเกษตรใหม่ๆครับ อย่าลืมแชร์เก็บไว้นะครับเพื่อนๆ เอาไว้เป็นตัวอย่างเป็นแนวทางการปลูกทีหลังได้ครับ